ถ้าพูดถึงมุซันในร่างของมนุษย์แล้วล่ะก็จะมีอะไรให้เราพูดคุยได้บ้างมาฟังคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับวันนี้ผมจะมาด้วยประเด็นที่ว่ามุซันในร่างอสูรมีอะไรให้เราพูดคุยกันได้บ้างนะครับอ่าซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยอยากจะทำแค่เรื่องของว่าเฮ้ยมุซันที่เราเห็นกันสามร่างร่างไมเคิลแจ็คสันร่างเกอิชาร่างที่เป็นเด็กอย่างนี้มันมีหน้าที่ในการทำอะไรบ้างนะครับเออที่จริงแค่นั้นก็ได้นะแต่ว่าอยากจะพูดถึงประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมุซันในร่างมนุษย์ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นที่พูดคุยขยับขยายได้ละกันนะครับว่ามุซันเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้ชีวิตในฐานะที่ว่าเป็นอสูรอย่างเดียวแต่ว่าเขาก็ต้องแฝงตัวในร่างของมนุษย์รวมถึงผมจะเอาประเด็นบางอย่างนะครับที่เคยมีการพูดคุยกันในช่องของผมว่าทำไมมุซันในร่างมนุษย์ถึงไม่ทำอย่างนั้นทำไมมุซันในร่างมนุษย์ถึงไม่ทำอย่างนี้นะครับซึ่งก็ถือว่ามีประเด็นอะไรที่มันคุยกันได้เยอะนะอ่ะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปคุยกันทีละช็อตทีละช็อตครับซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องราวของคลิปนี้ก็จะมีการสปอยเนื้อหาหลังหมู่บ้านช่างตีดาบด้วยนะครับก็ระวังสปอยกันไว้ด้วยเด้อก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องรู้ก่อนว่ามุซันที่เราเห็นกันสามร่างหลักๆมุซันเขาไม่ได้เป็นแค่สามร่างนี้เป็นพื้นฐานนะครับเขาก็มีร่างมนุษย์ก่อนหน้านี้ที่เขาจะกลายมาเป็นไมเคิลแจ็คสันอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนั่นแหละครับคือมุซันที่เขาอยู่ในยุคเฮอันที่เขาเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นโรคที่ว่าไม่สามารถโดนแสงแดดได้เขาก็เลยจำเป็นต้องมีการทำให้คนอื่นกลายเป็นอสูรแล้วก็คาดหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะได้เจอกับอสูรที่สามารถเอาชนะดวงตะวันได้แล้วก็เขาก็จะได้ดูดกลืนอสูรตัวนั้นเพื่อเอาชนะดวงตะวันได้หรือไม่ก็ทำให้ยาที่หมอที่เคยจะรักษามุซันเนี่ยแต่โดนมุซันฆ่าตายไปก่อนอย่างนี้นะครับเขาก็อยากจะปรุงยาที่มีดอกฮิกังบานะสีน้ำเงินแล้วก็ทำให้เขาสามารถเอาชนะดวงตะวันได้เรียกว่าเขาใช้ชีวิตหลักๆนะเอาเป็นพื้นฐานก็คือว่าสองเป้าหมายนี่แหละครับเป้าหมายใดถึงก่อนปุ๊บก็จะเป็นเป้าหมายที่ว่าด้วยเรื่องของการจะทำให้เขาสามารถเอาชนะดวงตะวันได้นั่นเองครับซึ่งเท่ากับว่ามุซันเนี่ยเขาก็มีชีวิตมานับพันปีแล้วนะครับผมจะเพิ่งมาเป็นร่างเด็กร่างผู้หญิงตอนนี้มันก็ดูแปลกๆใช่ไหมครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เคยเป็นมนุษย์มาก่อนนะครับก็คือปลอมตัวแฝงตัวไปอยู่กับมนุษย์เพื่อที่จะหาเบาะแสนู่นนี่นั่นกันแล้วทีนี้เขาก็เคยมีภรรยามาแล้วก่อนด้วยนะครับซึ่งการมีภรรยามาแล้วเขาก็ต้องทำเนียนไปอยู่กับครอบครัวนู้นครอบครัวนี้นะครับแต่ด้วยความที่ว่ามุซันเองก็มีสัญชาตญาณของอสูรนะครับแล้วการใช้ชีวิตเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำให้เขาอยู่กับผู้หญิงคนไหนได้ยั่งยืนนะครับก็มีอันต้องเลิกกันไปบ้างหรือกระทั่งว่ามุซันไปทำร้ายจิตใจไปทำร้ายร่างกายของผู้หญิงคนนั้นจนต้องฆ่าตัวตายหนีไปบ้างก็มีนะครับผมเออคือเขาก็มีการแต่งงานมาหลายครั้งหลายครานะครับทีนี้เนี่ยครับผมกฎเหล็กของการที่ว่ามุซันเขาจะต้องปลอมตัวเป็นมนุษย์เนี่ยเขาก็ต้องปลอมตัวด้วยการมีข้ออ้างอย่างหนึ่งซึ่งเป็นกฎเหล็กของเขาเลยนะครับก็คือเรื่องของการที่ว่าเอ่อเรามีโรคทางผิวหนังเราไม่สามารถออกไป โดนแดดตอนกลางวันได้นะนะครับซึ่งแน่นอนว่าการปลอมตัวเป็นมนุษย์ตลอดพันปีของมุซันต้องมีข้ออ้างนี้เตรียมไว้เสมอเลยครับทีนี้นะครับเราก็ต้องต่อยอดมาด้วยเรื่องของว่ามุซันเนี่ยสุดท้ายแล้วเราจะรู้ว่าเขามีความสามารถในการที่จะปลอมตัวปลอมแปลงร่างกายซึ่งการปลอมตัวหรือปลอมแปลงร่างกายนี้นะครับผมดูแล้วเนี่ยถ้าเป็นหน้าหลักที่เราเห็นกันก็คือหน้าผู้ชายรูปหนุ่มรูปงามนะครับผมแล้วก็หน้าของเกอิชาเนาะแล้วก็จะเป็นหน้าของมนุษย์ที่เป็นเด็กนะครับซึ่งถ้าพูดถึงเบ้าหน้านะครับผมว่ามันก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยแต่ว่าผมให้ร่างไมเคิลแจ็คสันที่เป็นหนุ่มรูปงามนี้ละกันนะครับว่าน่าจะเป็นร่าง base ที่มีหน้าตาคล้ายกับมุซันที่สุดแล้วล่ะครับซึ่งด้วยความที่ว่ามุซันเขาเป็นราชาอสูรเนาะเขาก็มีความสามารถที่จะควบคุมร่างกายได้เป็นอย่างดีครับร่างกายของมุซันก็จะประกอบไปด้วยหัวใจเจ็ดดวงแล้วก็มีสมองห้าอันนะครับซึ่งแน่นอนว่าร่างกายที่มันเหนือมนุษย์มนาอย่างเงี้ยทำให้เขาสามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างร่างกายได้โดยง่ายซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงในมุมของการที่เขาเป็นไมเคิลแจ็คสันอันนี้คือเป็นร่างที่น่าจะเป็นธรรมชาติที่สุดของเขานั่นแหละแต่ทีนี้นะครับถ้าพูดถึงในมุมของร่างเกอิชาล่ะครับผมร่างที่เป็นแบบว่าผู้หญิงเนาะถามว่าตรงเนี้ยพูดกันในมุมกายวิภาคเลยนะครับว่าคิดว่าร่างกายของเขาจะเป็นผู้หญิงไหมนะครับผมใช้คำว่าก็มีความเป็นไปได้ว่าร่างจะเป็นผู้หญิงเลยนั่นแหละนะครับและทีนี้ร่างเด็กเราก็จะเห็นว่ามุซันมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างอันนี้คือเป็นเด็กผู้ชายร่างกายก็จะเป็นแบบผู้ชายแต่ว่าขนาดมันจะเล็กเท่ากับว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมุซันสามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างร่างกายให้เป็นแบบว่าผู้ชายที่แบบดูมีอายุหน่อยแต่ว่าก็เป็นหนุ่มอยู่แล้วก็ร่างเกอิชาที่เป็นผู้หญิงอันนี้ก็คือร่างกายให้ว่าน่าจะเป็นผู้หญิงเลยนะครับผมมีหน้าอกมีอวัยวะอะไรต่างๆนานาเป็นผู้หญิงเพื่อให้มันเนียนที่สุดนะแล้วก็ร่างเด็กที่มันดูปรับเปลี่ยนขนาดไปนะครับทีนี้ท่านผู้ชมต้องถามแน่เลยนะครับว่าแล้วมุซันเนี่ยถามจริงๆนะว่าเขามีลูกกับมนุษย์ได้หรือเปล่านะครับถ้ามองในมุมส่วนตัวผมผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับคือหมายความว่าถ้าเขาเป็นผู้ชายแล้วเขาจะไปแบบกับผู้หญิงเนี่ยแล้วจะมีลูกกันใช่ไหมหรือกระทั่งว่าเขาเป็นร่างเกอิชาแล้วเขาจะไปบอกว่าสับปะรดตุ้มเป๊ะกับผู้ชายแล้วเขาท้องแล้วก็มีลูกได้ไหมคำตอบคือผมให้ว่าน่าจะไม่นะครับเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยอยากให้มองโครงสร้างร่างกายของมุซันอย่างหนึ่งคือสิ่งที่เขาเป็นนะครับผมเราจะเรียกว่าเป็นโรคก็ได้เหมือนกันนะครับโรคที่ว่ามีความเป็นอสูรแล้วก็ไม่สามารถโดนแสงแดดได้เซลล์ในตัวมุซันนะครับผมผมไม่คิดว่ามันจะมีน้ำเชื้ออะไรที่สามารถไปทำให้ผู้หญิงท้องได้ตามปกติคือถ้าท้องขึ้นมาแล้วมีลูกขึ้นมาจะเป็นลูกครึ่งอสูรเหรอนะครับแล้วทำไงต้องให้อินุยาฉะให้อินุยาฉะให้อินุยาฉะมากำจัดทิ้งหรือเปล่าก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับผมโดยพื้นฐานแล้วต่อให้มุซันปลอมตัวเป็นมนุษย์แต่ร่างของเขายังมีความเป็นอสูรอยู่เขาก็คงไม่สามารถที่จะมีลูกได้ตามปกติอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงลองแสดงความคิดเห็นในมุมของท่านผู้ชมได้นะครับแล้วก็อย่าลืมท่านผู้ชมท่านใดคอมเมนต์อะไรยังไงแตกต่างกันไปก็เคารพความเห็นแตกต่างกันด้วยเด้อคราวนี้เราจะมาเจาะนะครับผมว่าร่างสามร่างที่เราได้เห็นกันในเนื้อเรื่องหลักเนี่ยครับเขามีหน้าที่ในการทำอะไรบ้างก็จะไล่ไปให้ทุกคนรู้กันนะครับผมร่างแรกเนี่ยเป็นร่างไมเคิลแจ็คสันที่ ผมก็เรียกติดปากไปแล้วด้วยนะครับว่าแซวกันเยอะเหลือเกินนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยร่างนี้เนี่ยเป็นร่างที่ทันจิโร่มีการเจอครั้งแรกเลยใช่ไหมเขาจะมีชื่อว่าซึกิฮิโกะนะครับผมซึ่งเขาก็จะมีภรรยาของเขาซึ่งเป็นภรรยาที่เรียกว่ามีการสวมรอยมาอีกทีหนึ่งครับผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาจะมีชื่อว่าคุณเรนะครับซึ่งคุณเรเนี่ยเคยมีสามีมาก่อนใช่ไหมแล้วทีนี้คุณซึกิฮิโกะเนี่ยครับเขาก็มาสวมรอยแบบว่าฆ่าสามีของคุณเรทิ้งไปแล้วก็มาเป็นสามีคนใหม่ซะเลยโดยที่ว่าครอบครัวของคุณเรเนี่ยคือเขามี connection เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจต่างๆนานาแล้วตัวของซึกิฮิโกะที่มุซันเขาปลอมตัวอยู่เนี่ยเขาทำบริษัท Express นะครับผมซึ่งหลายๆคนก็จะแซวเป็นมุซัน Express หรือเปล่านะครับเป็นธุรกิจธุรกิจหนึ่งละกันที่มันสามารถทำเงินให้กับมุซันได้นะครับแล้วก็เขาเนี่ยมีบริษัทขนส่งเป็นของตัวเองอย่างนี้แล้วก็มีคุณเรเป็น connection อย่างนี้เขาก็สามารถที่จะทำเงินได้อย่างมหาศาลนั่นเองครับทีนี้เนี่ยคุณเรเขาก็จะมีลูกสาวด้วยนะครับผมเรียกว่าเป็นลูกติดมาเนาะแล้วก็ซึกิฮิโกะที่เข้ามาตีเนียนสนิทกับคุณเรอย่างนี้ก็ต้องทำทีเป็นว่ารักผู้หญิงคนนี้เหมือนกับลูกสาวนะครับอ่าซึ่งตรงนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าจุดประสงค์ของมุซันที่เข้ามาเป็นมนุษย์เนี่ยเขาก็ต้องการที่จะสะสมเงินทุนต่างๆนานาเงินทุนของเขาเอาไปทำอะไรนะครับถ้าเกิดว่ามองในมุมของการใช้ชีวิตตามของมนุษย์เนี่ยคือการที่ว่าเขาจะสามารถหาดอกฮิกังสีน้ำเงินได้นะครับทุกคนจำได้ใช่ไหมว่าจุดประสงค์สองอย่างของมุซันที่เขาจะสามารถเอาชนะดวงตะวันได้คือการได้มาซึ่งดอกฮิกังสีน้ำเงินหรือไม่ก็ดูดกลืนอสูรที่มีความสามารถในการเอาชนะดวงตะวันได้ซึ่งอันนั้นเป็นฝั่งของอสูรนะครับผมเรื่องราวของอสูรมุซันก็ไม่ต้องมาทำอะไรในฐานะที่เป็นมนุษย์อยู่แล้วครับแต่ว่าในฐานะของมนุษย์อย่างที่บอกว่าเขาต้องการรวบรวมเบาะแสเกี่ยวกับดอกฮิกังสีน้ำเงินครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกคือกูต้องรวยไว้ก่อนนะครับผมก็คือมีการสะสมเงินทุนต่างๆนานาแล้วก็มีบทบาทบ่งบอกด้วยนะครับว่าตัวเกียโกะเนี่ยเขาก็จะมีการนำเสนอไหให้กับมุซันและมุซันก็ค่อนข้างถูกใจเกียโกะในมุมนี้นะครับว่าไหของเขาเนี่ยขายได้ค่อนข้างราคาแพงเออมันก็เหมือนกับว่าเอางานศิลปะไปขายแล้วมันก็ได้เงินดีนะครับผมทำให้ตัวเกียโกะเองก็ถือว่าเป็นแหล่งตัวเงินตัวทองอันนึงของมุซันเหมือนกันนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าถ้ามองในภาพของร่างมนุษย์ของมุซันคนที่นำไหของเกียโกะไปขายก็คงเป็นร่างไมเคิลแจ็คสันหรือคุณซึกิฮิโกะคนนี้แหละครับและแน่นอนว่าการที่เขาสวมรอยมาเป็นสามีใหม่ของคุณเรแบบนี้แล้วเขาก็ต้องทำเนียนว่าเขาจะต้องไม่ไปทำธุระอะไรช่วงกลางวันเด็ดขาดนะครับผมก็คือกลางวันนี่คืออาศัยอยู่ในที่ร่มเป็นหลักเลยนั่นเองครับก็เท่ากับว่าร่างนี้ใช้ในการเสาะหาเบาะแสของดอกฮิกังสีน้ำเงินได้แล้วก็ใช้เป็นตัวการในการดีลธุรกิจต่างๆนานาเป็นเจ้าของบริษัทขนส่งเอ็กเพรสอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปเนาะทีนี้ร่างเกอิชาครับผมร่างเกอิชาก็จะไม่ได้มีอะไรเยอะมากมายนะครับคือบอกก่อนนะครับว่าร่างมุซันร่างเนี้ยโคตรสวยเลยนะเออถ้านับเป็นตัวละครผู้หญิงคนหนึ่งนะครับคือด้วยความสวยของเขานี้นะครับผมเขาก็จะสามารถใช้ล่อลวงผู้ชายได้ครับทุกคนฟังไม่ผิดครับผมคือเขาจะใช้แบบสนิทสนมกับพวกผู้ชายแล้วก็ในฐานะที่ว่ามีผู้ชายมาสนิทสนมกับเขาเขาก็สามารถที่จะสืบหาเบาะแสของดอกฮิกังสีน้ำเงินผ่านคนเหล่านี้ได้นะครับซึ่งดอกฮิกังสีน้ำเงินมันก็มีความเป็นไปได้ว่าเฮ้ยมันจะหาเจอตอนช่วงกลางวันหรือเปล่านะครับเขาก็เลยบอกว่าหาข้อมูลที่บางทีร่างของผู้ชายเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ก็ใช้ร่างเกอิชานี้ในการหลอกลวงผู้ชายไปนั่นเองครับแต่แน่นอนว่าเขาก็คงไม่ได้โดนผู้ชายทำปตป กรุตุ๊บตุ๊บอะไรหรอกครับผมเออก็คงแบบว่าสนิทสนมพูดคุยกันยั่วยวนกันเฉยๆเท่านั้นเลยนะครับต่อมาก็คือจะเป็นร่างของเด็กนะครับผมร่างเด็กนี้เขาก็มีชื่อเหมือนกันนะครับชื่อว่าโทชิคุนินั่นเองครับพอดีว่ามุซันเนี่ยเขากลายเป็นร่างนี้นะครับแล้วก็สวมรอยเข้าไปเป็นลูกบุญธรรมของครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับซึ่งครอบครัวนั้นเนี่ยก็คือมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีบริษัทเป็นธุรกิจผลิตยาซะด้วยครับยาที่ว่านี่คือไม่ใช่ยาผิดกฎหมายนะแต่ว่าเป็นยาพวกแบบเภสัชภัณฑ์อะไรประมาณนั้นครับซึ่งครอบครัวนั้นนะครับเขาดันไม่มีทายาทที่จะสืบทอดกิจการของเขาพอดีนะครับแล้วก็ได้ตัวของมูซันที่เป็นร่างเด็กมาซึ่งก็จะมีชื่อว่าโทชิคุนิใช่ไหมครับเขาก็หมายมั่นเลยว่าจะให้ลูกชายคนนี้สืบทอดกิจการนะแล้วก็เลี้ยงให้ดีๆรักให้เหมือนลูกเลยแล้วก็ตัวของมูซันที่อยู่ในร่างนี้เขาแสดงความเป็นแบบเด็กที่มี ไอ คิว สูงเด็กที่ฉลาดเป็นกรดอย่างนี้นะครับก็เลยเป็นที่ยอมรับของตระกูลนี้ด้วยแล้วก็เขาก็ใช้โอกาสนี้ในการที่จะสืบหาข้อมูลยาทดลองยานอกจากนั้นแล้วเราจะได้เห็นเลยว่ามุซันเองเนี่ยเขาก็มีการศึกษาหาข้อมูลห้องนอนของเขานี่คือจะมีหนังสือเต็มมากมายก่ายกองให้เขาได้ศึกษาข้อมูลอย่างเต็มที่เลยนั่นเองนะและแน่นอนว่าการที่มุซันอยู่ในร่างนี้เขาก็ต้องมีการบอกพ่อแม่บุญธรรมของเขาไว้เลยว่าเขาเนี่ยมีโรคทางผิวหนังแล้วก็ไม่สามารถที่จะออกไปโดนแดดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมีทายาทเป็นคนคนนี้เราก็เหมือนกับจะต้องเป็นคน support ลูกบุญธรรมคนนี้นะให้ลูกบุญธรรมคนนี้เขาสามารถผลิตยาที่ทำให้เขาสามารถเอาชนะแดดได้นั่นเองนะครับผมซึ่งสามร่างนี้มุซันก็จะมีการสอดประสานการทำงานอย่างเต็มที่นะครับแล้วเท่าที่ดูแล้วเนี่ยมุซันเองเขาก็ต้องเหมือนกับสับรางนะครับว่าเขาจะต้องบริหารบทบาทของทั้งสามร่างนี้เป็นอย่างดีซึ่งการเคลื่อนย้ายอันนี้ผมมองว่าไม่เป็นปัญหาครับอย่าลืมว่าเขามีนาคิเมะอยู่ครับผมนาคิเมะก็คือจะคอยวาร์ปไปนู่นวาร์ปไปนี่ให้กับมุซันมุซันก็จะไปโผล่ที่บ้านเศรษฐีทีนึงจะไปโผล่ที่บริษัทขนส่งทีนึงจะไปโผล่ที่ย่านของการทำงานที่เป็นเกอิชาทีนึงอะไรเงี้ยก็คงไม่ใช่ปัญหาอะไรเนาะเออถือว่าเป็นการบริหารงานที่มุซันเนี่ยเขาคงมีประสบการณ์แหละนะครับว่ามีชีวิตมาตั้งพันปีอย่างเงี้ยจะเข้าหาพวกมนุษย์ยังไงก็คงไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขานั่นเองครับผมทีนี้ประเด็นต่อมานะครับที่อยากพูดถึงเลยก็คือว่ามุซันนะเขาเป็นมนุษย์มายาวนานนับพันปีนะครับร่างทั้งสามร่างที่เขาทำอย่างเงี้ยผมก็มีการเกริ่นในร่างของที่เป็นคุณซึกิฮิโกะไปแล้วเนาะว่าเขาเองก็คงมีประสบการณ์สั่งสมอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับมนุษย์มานะครับความรู้ของมุซันที่เขาสั่งสมมาพันปีเนี่ยผมอยากจำแนกเป็นความรู้สองแขนงด้วยกันนะครับความรู้แขนงแรกก็คือความรู้เรื่องของธุรกิจนั่นแหละครับที่ทำให้เขาสามารถที่จะไปพูดคุยธุรกิจแล้วก็มีการขายไหของเกียโกะในราคาที่สูงได้นั่นเองเนาะคือด้วยความที่เนื้อเรื่องมันอาจจะไม่ได้มีการเผยอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องมาคาดเดากันเองซึ่งผมก็ขออนุมานได้นั่นแหละครับว่ามุซันเองเขาก็ต้องมีวิธีการในการเจรจาต่อรองเพื่อที่จะขายสินค้านู่นทำธุรกิจนี่ให้มันได้มีประสิทธิภาพแล้วก็สร้างกำไรให้เขามีเงินทุนเพื่อที่จะไปหาดอกฮิกังบานะสีน้ำเงินนะครับอ่าสุดท้ายแม่งก็วนมาเรื่องนี้นะครับซึ่งความรู้ที่เขามีก็ไม่ใช่ความรู้เรื่องธุรกิจอย่างเดียวด้วยนะครับเรียกว่าความรู้ในเชิงการทดลองยาเนี่ยผมว่าเอาเรื่องนะเพราะว่าในฐานะที่เขาทำการทดลองยาให้เราเห็นตอนประชุมข้างขึ้นก็ดีนะครับหรือจะเป็นร่างที่เขาใช้ในตอนเป็นโทชิคุนิที่คอยอ่านหนังสือศึกษาเรื่องผลิตภัณฑ์ยาอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ต่อยอดนู่นนี่นั่นมาเรื่อยๆครับการที่เขาจะเป็นเด็กอัจฉริยะคนหนึ่งได้แน่นอนว่าเขาก็ต้องเอาความรู้เก่าๆมาทบให้เป็นเด็กคนนี้เด็กคนที่มีความรู้ต่างๆนานามากมายแล้วก็ต่อยอดความรู้ของเขาไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าความรู้เรื่องยาของมุซันเนี่ยมันไปเป็นประโยชน์ตอนไหนรู้ไหม มันไปเป็นประโยชน์ตอนที่เขาโดนยาของทามาโยะเข้าไปนั่นเองครับซึ่งการโดนยาของทามาโยะเข้าไปเขาก็สามารถที่จะวิเคราะห์ตัวยาวิเคราะห์พิษสารต่างๆนานาที่อยู่ในร่างกายที่ทามาโยะเขาใช้ยาอันนี้ใส่ตัวเองแล้วก็ค่อยๆใช้พลังสลายพิษต่างๆนานาที่อยู่ในร่างกายของเขาจนร่างกายของเขากลับมาแทบจะเรียกว่าเป็นปกติได้นั่นเองนะทีนี้มาที่ประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นที่ผมเห็นคำถามเป็นคำถามคลาสสิกเลยนะครับในช่องของผมที่มีการพูดคุยกันนะว่าทำไมมุซันถึงไม่ใช้วิชาปลอมแปลงร่างกายที่เขาทำเป็นว่าเอ้ยกลายเป็นผู้ชายกลายเป็นผู้หญิงกลายเป็นเด็กอะไรเงี้ยนะครับทำไมเขาไม่ใช้วิธีการนี้ในการแฝงตัวไปเป็นบุคคลชั้นสูงหรือไม่ใช้วิธีการนี้ในการแฝงตัวไปเป็นพวกแบบเสาหลักที่ไปแบบเนียนกับพวกหน่วยล่าอสูรอย่างเงี้ยนะครับคือต้องบอกก่อนว่าการปลอมตัวของมุซันมันแปลงได้แค่ภายนอกครับมันจะไม่เหมือนกับการปลอมตัวที่เราเห็นกันในเรื่องต่างๆว่าการปลอมตัวมันสามารถปลอมตัวได้ไปถึงระดับความทรงจำอย่างเงี้ยคือถ้าเขาปลอมตัวในระดับความทรงจำได้เขาอาจจะฆ่าเสาหลักสักคนนึงแล้วก็แฝงตัวไปเป็นเสาหลักอันนั้นก็อาจจะได้ถ้าเขาเข้าถึงความทรงจำของคนคนนั้นได้แต่ด้วยเรื่องของประเด็นนี้หนึ่งคือมุซันเขาก็ไม่ค่อยได้เจอเสาหลักเนาะคือเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบจะออกไปต่อสู้เองอยู่แล้วหรือกระทั่งว่าเขาทำอย่างนั้นได้ปุ๊บแป๊บเดียวความก็แตกครับเพราะหนึ่งคือความทรงจำก็ไม่มีสองคือถ้าเกิดว่ามีภารกิจอะไรของพวกหน่วยล่าอสูรที่ต้องไปทำตอนกลางวันไปเตรียมตัวตอนกลางวัน standby นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมุซันเองก็ไม่สามารถเผยตัวได้นะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ปัดตกไปหรือประเด็นที่ว่าผมเคยเจอคำถามหนึ่งนะครับมีท่านผู้ชมถามว่าทำไมมุซันถึงไม่ปลอมตัวเป็นแบบพวกบุคคลชั้นสูงนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีอะไรที่มันจะแบบมีอำนาจในการสั่งการมากกว่านี้เขาจะได้มีโอกาสเจอดอกฮิกังสีน้ำเงินได้ง่ายขึ้นนะครับคำตอบก็เหมือนเดิมครับผมคืออาชีพอย่างนั้นนะครับมันต้องออกนอกบ้านตอนกลางวันนะครับต้องเดินตากแดดบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ถ้าเป็นร่างของมุซันที่อยู่ในพวกแบบร่างรัฐมนตรีอย่างนี้เจอแดดเข้าไปรัฐมนตรีก็ไหม้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือปัดตกไปเหมือนกันมันก็จะตอบคำถามด้วยว่าทำไมอย่างของคุณเรครับที่เป็น connection ของบริษัทขนส่งของมุซันใช่ไหมทำไมเขาถึงฆ่าสามีคุณเรแล้วสวมรอยเป็นสามีใหม่แทนทำไมเขาถึงไม่ปลอมตัวเป็นสามีคุณเรเลยมันจะได้แบบดูง่ายขึ้นอะไรเงี้ยนะครับถ้าเขาปลอมเป็นสามีคุณเรแล้วอยู่ๆไปอ้างว่าเออพอดีผมติดโรคผิวหนังกระทันหันนะครับตอนนี้ผมไม่สามารถโดนแดดได้มันก็ไม่ใช่ครับผมคุณเรเขาก็ต้องหาทางช่วยเหลือแล้วมันจะเป็นเรื่องวุ่นวายมากมายก่ายกองขึ้นไปอีกนะครับมุซันก็เลยเปลี่ยนวิธีว่าเอ้ยไม่ต้องปลอมตัวเป็นสามีแล้วกูฆ่าสามีเก่าแล้วกลายเป็นสามีใหม่ไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มุซันเขาจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ให้มันสบายๆมากขึ้นเขาก็ต้องคิดเยอะนะครับก็ต้องระวังตัวว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยแผนของเขามันจะหลุดรอดเล็ดลอดอะไรไปต่างๆนานาไหมเขาก็ต้องคิดตรงนี้เขาก็เลยเลือกที่จะปลอมตัวเป็นบุคคลที่สามารถใช้ข้ออ้างในการที่จะไม่โดนแดดได้นั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของมุซันในชีวิตที่เป็นมนุษย์นะครับผมเออก็ถือว่ามีข้อมูลอะไรต่างๆนานามากมายที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้หรือถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะซึ่งหลายๆอย่างก็จะมีประเด็นที่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนเดี๋ยวก็คงมีท่านผู้ชมมาคอมเมนต์ความคิดเห็นส่วนตัวของท่านผู้ชมแต่ละคนก็ขอให้เคารพความคิดเห็นต่างกันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ